คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคครับผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวตัวละครนะครับผมก็คือตัวละครที่ผมลงไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเป็น 5 ดาวนะครับนั่นก็คือตัวของมุสไม่ใช่มุนี่มันต้อง Kuzan นะครับ Kuzan จากวันพีชนั่นเองนะครับตัวละครนี้นะครับได้จากการที่เรา แลก point นะครับหรือว่า candy นะครับจากอีเวนต์ของ Weapon Rush นะครับผมนี่ฮะแลกมานะครับ 45,000 นะครับต่อ 1 ตัวนะครับโอเคตัวนี้นะครับก็สามารถ evo ขึ้นเป็น 6 ดาวได้เหมือนวิดีโอที่แล้วนะครับที่ผมลงไปนะครับก็จะเป็น Ice X Marine นะครับผมก็เป็นตัว Kuzan ที่เป็น 6 ดาวนะครับยังไงก็ตามวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครนี้นะครับตัวละครนี้นะครับมันแตกต่างยังไงก็คือมัน damage น้อยกว่านะครับ 5% นะครับเอาเป็นว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในวิดีโอนะครับเวลาเราขึ้นหลังนะครับก็จะประมาณนี้นะครับรู้สึกเหมือนจะ มันเหมือนเป็น ตอนที่สู้ตรงสงครามมารินฟอร์ดนะอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน ก็ตัวละครนี้นะครับ base อยู่ที่ 7.15 วิโจมตี 1 ทีนะครับระยะอยู่ที่ 35.5 คือน่าจะระยะเท่ากันนะ damage อยู่ที่ 1,650 นะครับ 1,650 แล้วก็ ตอนนี้ที่ผมมีเวลคือเวล1นะครับทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณนะครับน้องคนนี้ด้วยนะครับขอขอบคุณคนเดิมเลยนะครับที่เขาให้ยืมนะครับในวิดีโอที่แล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ยืมอีกครั้งในการรีวิวครั้งนี้นะจ๊ะนะครับรู้สึกเหมือนจะวางนะครับ 1,000 เท่ากันนะใช่ไหมน่าจะเท่ากันเดี๋ยวขอดูก่อนนะผมคิดว่าน่าจะเท่ากันนะ ขออนุญาตนะครับนี่ฮะโอเค 1,000 เท่ากันนะครับถ้า EVO เป็น 6 ดาวก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ นะฮะ ไปดูกันนะครับเห็นเขาบอกว่า damage เยอะกว่า 5% นะครับแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าแอนิเมชันต่างๆคือมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับวง AOE วางแล้วเป็น Circle อะไรพวกนี้ผมไม่รู้ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวเราต้องไปดูในวิดีโอนี้นะฮะ แล้วก็จริงๆนะครับผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคนที่เล่นตรงช่วงนี้นะครับช่วงที่ เป็นกล่องเนี่ยตอนนี้มันสามารถนะครับเอาตอนหนึ่งกล่องที่มันแบกหลังเราเนี่ยมากดเปิดตรงนี้ใช่ไหมมาเดินปุ๊บมาเดินเฉี่ยวมันจะเปิดให้เรามันจะสุ่มนะครับผมสุ่มไอตัว snowman มาอย่างน้อย2ตัวนะครับแต่ว่าไอ snowman ที่สุ่มมาเนี่ยมันมีโอกาสได้เป็น unit ด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ผม ไม่รู้นะครับว่ามีในไทยมีได้หรือยังนะครับแต่ว่ามันมีทั้งหมด3ตัวนะมันจะมีทั้งหมด3ตัวในไอ gift delivery ตัวเอลเนี่ยมันจะให้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้กันเมื่อไหร่เอาเป็นว่ารอดูในอนาคตนะครับว่าจะมีคนเอาออกมาขายหรือว่ามีคนได้อะไรยังไงเงื่อนไขยังไงก็รอติดตามนะครับส่วนเรื่อง dungeon นะครับตอนนี้นะครับผมคิดว่า อัปเดตเนี้ยทางฟุตเขาบอกว่ามันเป็นอัปเดตเล็กใช่ไหมมันเป็นอัปเดตเล็กอัปเดตเล็กเลยแหละผมคิดว่าน่าจะเล็กเพราะว่ามันเหมือนแค่เอาอีเวนต์กลับเข้ามานะครับบวกกับเอาตัว unit ใส่มาอีกแค่3ตัวเท่านั้นเองนะครับตัว6ดาวเบดมันไม่มีเลยนะรู้สึกเหมือนจะไม่มีเลยปะ ที่เข้ามาไม่มีไหมไม่น่ามีนะมีแค่เปิดกล่องของขวัญนะครับคือตัวละคร unit พวกนี้มันน้อยมากนะครับฉะนั้น ต้องรอดูนะครับอัปเดตถัดไปจะเป็นอะไรนะครับแต่ก็จะมีคนบอกว่าเป็นโกคูซูเปอร์ไซย่า4นะครับลิงแดงนะครับที่มีฝรั่งเขา spoil มาแล้วก็จะเป็นเซเบอร์5ดาว6ดาวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะครับแล้วกล่องที่จะเปิดเนี่ยรู้สึกมันจะเป็นกล่อง3นะครับไอคริสต์มาสเนี่ยมันจะได้เป็นโกจิต้าร่างบูอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะเป็นโกจิต้าร่างบูหรือว่าเบจิโต้ร่างบูนะครับอย่างไรก็ตามฝากติดตามกันด้วยนะครับครั้งนี้คือผมบอกเลยว่าถ้าเป็นเบจิต้าบูผมกรี๊ดมากๆไม่ใช่เบจิต้าบูโกจิต้าบูผมกรี๊ดมากๆนะครับเป็นเบจิโต้บูอะไรเงี้ย มันอาจจะเหนือความคาดหมายนิดนึงแต่ว่า ไอทางมาดาโอเนี่ยเขาเหมือนประมาณบอกประมาณว่าเอ้ยแม่งมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะเป็นเบจิโต้หรือโกจิต้าเนี่ยร่างซูเปอร์ไซย่าบูจริงๆก็ใครที่เป็นแฟนดราก้อนบอลเนี่ยก็คงเฮนะครับถ้าเกิดมันมานะครับแต่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรนะขอเป็นตัวที่เก่งๆแล้วกันเพราะว่าในครั้งที่แล้วนะครับโกจิต้าเนี่ยมันเป็นตัวที่พิเศษอย่างหนึ่งคือต้องเอามาฟิวชั่นนะครับอันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้โอเคเดี๋ยวเราไปดูในวิดีโอนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าผมจะรีวิว Kuzan นะก็เดี๋ยวเราไปรีวิว Kuzan กันดีกว่านะครับสำหรับ Kuzan 5 ดาวได้จากการแลก45,000 candy นะครับผมตอน1ตัวนะฮะแบบยังไม่อีโวนะโอเคเราไปลุยกันดีกว่า โอเคครับเราฟาร์มเงินเรียบร้อยแล้วมาลุยเลยดีกว่านะขออนุญาตวางตัวนี้เหมือนเดิมครับสำหรับตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับว่ามันเขาเรียกว่าอะไร damage มันจะ น้อยกว่า 5% นะน้อยกว่า 5% เลยนะครับมันก็ถามว่าเยอะมากไหมถ้าสมมุติว่าเลเวลเราเยอะนะครับมันก็น่าจะเยอะแหละแต่ว่าด้วยความที่อันนี้นะมัน เดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวรอดูมันอาจจะไม่เห็นภาพผมจะขอวางตรงนี้ผมเปิดแล้วใช่ไหมจะขอวางตรงนี้นะครับเหมือนเดิม เอา skill มันเหมือนกันหมดเลยโอ้โหดูดิ นี่ฮะ damage นะครับพอเรา up ไปเนี่ยอย่างเช่นผม up ไป ผมขอ up แบบว่าเหมือนแบบคนที่เพิ่งแบบเฮ้ยเพิ่งมาดูเลยแล้วกันนะก็ค่อยๆ up นะครับตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะ8ขั้นเท่ากันนะผมคิดว่ามันน่าจะ8ขั้นเท่ากันเราก็จะมีไม่มี skill มันจะไม่มี skill นะโอเคขั้น1นะครับใช้เงิน 1,000 ระยะเพิ่ม7นะครับ damage เพิ่ม 1,500 ใช่ครับทุกคน มันค่า up มันน่าจะพอๆกันเฮ้ยหรือเท่ากันวะเฮ้ยเดี๋ยวรอดูผมคิดว่าอาจจะเท่ากันนะแต่ว่าไม่มี skill นะฮะเรามารอดูกันละอันสุดท้ายนะครับทุกคนต่อไปครับ up 1,450 นะครับระยะเพิ่ม6 damage เพิ่ม 1,750นะแล้วก็ใช้เงิน 1,700 นะครับผม 1,700 ระยะเพิ่ม 5 damage เพิ่ม 1,800 และก็ใช้เงิน 1,700 นะครับระยะเพิ่ม 7 damage เพิ่ม1ไม่ใช่ 1,000 2,550 2,500 นะครับอันนี้เรามาครึ่งทางนะครับครึ่งทาง damage อยู่ที่ มันหายไปประมาณ เท่าไหร่วะ อันนี้ผมจำไม่ได้อะแต่ว่าหายไปอยู่แหละนะครับ เท่าที่รู้คือหายไปอยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวเราอัพเลย 1,800 นะครับผมใช้เงิน 1,800 นะครับในการอัพนะครับแล้วก็ระยะเพิ่ม 8.5 นะครับอันนี้ผมจำได้ว่าระยะเท่าเดิมนะครับ damage น้อยกว่าเดิมนิดนึงนะฮะ โอเค damage เพิ่ม 3,000 นะ ก็เหมือนเดิมเลยครับใช้เงิน 1,800 ระยะเพิ่ม 8.5 damage เพิ่ม 3,000 นะครับโอเคเรามาถึงช่วง peak แล้วนะครับ ก็คือช่วงที่ต้องใช้เงินเยอะๆอันนี้แหละนะครับตอนนี้ผมต้องขออนุญาตอัพอันนี้ก่อนนะครับนี่อัพอันนี้ให้มันตันไปเลยนะครับ นี่เพราะมันต้องใช้เงินเยอะมากๆไม่มี skill แหละผมที่เท่าที่ผมเข้าใจนะผมคิดว่ามันไม่น่าจะมี skill นะ ถ้ามี skill นะผมว่ามันจะโกงไปนะ5ดาวมี skill แบบ คูณ3 damage เนี่ยมันโกงไปผมคิดว่า เราดูกัน ดีเหมือนกันนะฮะที่ผมลองนะครับมัน freeze นะมัน freeze ใช่ไหม ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะมัน freeze นะ อันนี้ damage 1,600 freeze แหละ freeze นะครับ freeze เหมือนกันนะ นี่คือ freeze เหมือนกัน โอเคใช้เงินโอ้โหมันแพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย300,000นะครับอัพขั้นต่อไป โอเคตอนนี้ผมอัพตันแล้วเนาะโอเคช่างมัน มา wave เด้ง300,000ครับ300,000 300,000ดูซิ damage มันเพิ่มมา200,000เลยนะ ใช้เงิน 295,000นะครับระยะเพิ่ม 10.5 นะครับระยะเวลาการโจมตีไม่เพิ่มนะไม่ลดด้วยนะฮะ damage เพิ่ม 200,000นะครับเปลี่ยนท่านะครับ ก็จะเป็นโคนเหมือนกันเลยเหมือนในวิดีโอที่แล้วนะครับ นะเหมือนกันใช่ไหมเหยียบปุ๊บแล้วก็เป็น ต่อยต่อยแล้วเป็นน้ำแข็งเหมือนกันเลยเป๊ะๆนะครับแล้วก็ skill OI นะฮะมาดูกันว่า OI จะเป็นยังไง มันไม่รู้อ่ะผมรู้สึกแป๊บหนึ่งนะขอเวลาสักครู่นะทุกคนผมว่านะมันมี skill ใช่ผมว่าตัวเนี้ยมันมี skill เหมือนกันเพียงแค่ว่า6ดาวมันเพิ่ม damage มา ประมาณ 5% ใช้เงินเท่าเดิม ผมประมาณนี้นะสั้นๆนะครับทุกคนเอาใหม่นะฟังใหม่นะ สำหรับ Kuzan 5 ดาวนะครับ damage น้อยกว่า 6 ดาว 5% นะครับแค่นั้นเองนะครับทุกคนแค่นั้นเองเลยจริงๆเหมือนเอา Kuzan 2 ตัวมารวมร่างกันเป็น time skip เพื่อเพิ่ม damage 5% ให้กับตัวนั้นเฉยๆ นะฮะสำหรับตัวนี้ครับ damage น้อยกว่า 5% แต่ยังมี skill อยู่นะครับก็ยัง freeze อยู่ทุกอย่างคือเหมือนกันหมดเลยระยะเวลาการโจมตีระยะการโจมตี skill เหมือนกันหมดเพียงแค่ว่า damage มันน้อยกว่า 5% ของ 6 ดาวนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าตอนที่ผมอัพตันเนี่ยนะครับอัพตรงนี้ตันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ damage มันจะคูณ 3 หรือเปล่านะครับเรามารอดูกันพิสูจน์พร้อมๆกันเลยโอเคครับมาอัพเลยครับขั้นสุดท้ายนะครับใช้เงิน 750,000 เท่ากันเลยนะครับ damage เพิ่ม 550,000 นะครับผมนี่ฮะก็มี skill เหมือนกันด้วยนะครับนี่ OI นะครับ skill ถามว่าเป็นยังไงครับก็เหมือนเดิมครับคูณ 3 ของ base นะครับเข้าไปนะฮะกดไปเลย นี่นะก็ cooldown ก็ได้นะครับทุกคนใครที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์ก็ไม่เหมือนเดิมด้วยนะครับเพราะว่าวิดีโอที่แล้วนะครับผมยังไม่ได้ตัดเลยนะอันนี้ผมเพิ่งจะมาอัดแล้วก็จะตัดนะก็ โอเคยังไงก็ตาม ประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะฮะ มันก็ถามว่าดีไหมก็เป็น อีกหนึ่งตัวที่ใช้ได้นะครับเป็น5ดาวที่ใช้ได้เลยนะครับเพราะว่า damage อยู่ที่ 760,000นะครับ 5,000 นะครับเป็น5ดาวน่าจะเป็น5ดาวตัวแรกๆหรือมีไหม มีว่าตัวที่ damage เป็นแสนแบบเนี้ยน่าจะมีอยู่เนาะแต่ว่าอันนี้คือ damage 700,000 คือแม่ง over มากครับ damage 700,000 แล้วก็ 7.15 วิโจมตี1ทีนะครับถ้าถามว่าเหมาะไหมก็สำหรับมือใหม่เนี่ยผมคิดว่าถ้าซื้อมาก็ดีนะครับตัวนี้นะฮะเอาไว้เล่นแบบ infinite แบบฟาร์ม damage อะไรประมาณนี้สำหรับตัวนี้ผมให้ 9 นะครับในการฟาร์ม damage นะครับทุกคนเพราะว่ามัน freeze ด้วยทำ damage ได้ดีด้วย skill ก็กดได้นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะคงไม่ต้องให้ผม buff หรอกมั้งก็คงรู้แหละเพราะว่า damage มันผมคิดว่ามันก็ถือว่าเยอะเยอะมากๆอยู่นะฮะเนี่ยผมไม่ดูแล้วกันเนาะผม buff ก็ได้นะครับ2 ล้าน 2นะครับทุกคนนี่ฮะแบบยังเลเวล1นะครับถ้าเลเวล150อะไรเงี้ยก็ damage อยู่ประมาณ4ล้านอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคยังไงก็ตามคลิปนี้ขอบคุณน้องนะครับคนนี้เหมือนเดิมนะครับที่ให้ยืมนะครับขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับก็ในวิดีโอนี้เดี๋ยวต้นไม้บังโอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับฝากกดไลค์ถึง 3,000 ไลค์กันด้วยนะครับในวิดีโอถัดไปจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ใส่โค้ดนะครับใต้คลิปนะครับมีโค้ดนะครับให้ใส่นะก็อย่าลืมไปใส่กันนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย